ครับ สวัสดีครับ อู้ เขาได้ต้นอะไรมาปลูกอีกแล้วนี่ โอ้ ใช่ธรรมดา ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไร ต้นอะไรนะ
ต้นไม้
เย่ชื่อมันชื่อ
ไม้กระเซง
เดิมกันแซง อ๋อเดิมกันแซงภาษาเขมรนะแต่ภาษาไทยชุมแสง ต้นชุมแสงเขาได้ต้นชุมแสงมาปลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูช่างสิงห์ดีกว่าครับ ก็ ไอ FC เขาบอกว่าให้ดึงข้างบนแล้วก็ดึงข้างล่างตาม อ่ะเรามาดูว่าได้หรือยัง ได้ยังครับ ได้ยัง ได้แล้ว เอาทำไมต้องเอาแม่แรงดันอีกอ่ะ
มีใบยกเวลากันน็อตเนี่ย
อ๋อยกคันน็อตป่ะ
เดี๋ยวติดตั้งแต่
ไม่ห่างพอดีป่ะ
ห่างอยู่
โอ้ยเจ้าดึงตะเลิดป่ะ
ดึงตะเลิด
นะ
ดึงตะเลิด
ดึงตะเลิด
มันกัน
เจ้าดึงตะเลิดเจ้า ดึงตะเลิด โอ้ยเจ้าเคาะเจ้าต้องอันเคาะตัวนี้อันนั้นป่ะ ฮะ เคาะเข้าขึ้น
มาอีก มันตีออกไปผล
อันตอนที่เรายังไม่ได้ดึงช่างสิงห์ตีมา <laughs> แล้วก็ตีกลับคืน
สันมันบีดิ ผมก็เลยตีจิกสันมันใหม่
ใช่ไหม
ครับ สันมันบีเข้าไปเลย
เดี๋ยว
ครับมัน
โอ้ยตะเลิดหน่อยเดียวนะ ตะเลิดหน่อยเดียวช่างสิงห์ไม่เป็นไร
ประตูนี้แคบประตูนี้
บอไอตัวรางมันได้แล้ว
อันนี้มันต้องตีเข้าไปเพราะว่าประตูมันบ่เนี่ย
มันต้องกึบ
ครับมันติดยางมันติด
มันติดยาง ต้องเคาะแกออกมามันไม่ตกเลยแหละขันแน่น
ว่าแต่ประตูใดเดี๋ยวเราแต่งตัวนี้
ขันแน่น8ตัวแล้ว
ครับ แต่ลองขึ้น ลองนี้
อันนี้ประตูนี้ เราอยู่กัน2คนเรายกขึ้นยกลงไม่ต่ำกว่า 4-5 รอบ ก็ ดึงจนดึงพอดึงได้ครับนี่ไม่มีอะไรติดขัดเลย
แต่มันติดในตัวนี้ยาง
ก็ไม่เป็นไร เคาะไป
ครับ
ดึงได้แล้วครับ FC ครับ ใส่ประตูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอาเดี๋ยว ช่างสิงห์เดี๋ยวยองเราเอาไว้เงี้ยแล้วเราเอาแกมเลนมาใส่ดู ไปเรา ว่ามันจะห่างไหม แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะขยับรถถ้ามันได้ปุ๊บเราขยับรถเลย ขยับรถเลย ได้แล้วครับ FC ครับ นิดเดียวเอง เส้นผมบังภูเขา
ถ้าว่าได้อ้ายนั่นบอกนะโอ้เสร็จเลย
ถ้าไม่มี FC บอกนี่ ก็อยู่งั้นแหละ
งมอยู่นี่แล้ว
เนอะ
เฮ้ยเขาบ่
เนี่ย
คือนี่ งูผู้ใดสิว่างูก็สร้างแล้วเจ้าของได้วิชาเนาะ
โอ้ยมันนานเห็นไหม กรึบเลยใช่ไหม
ครับ เนี่ย
กรึบไหม นี่ นี่กรึบเลยครับนี่กรึบเลยกรึบเลยกรึบเลยครับนี่ไม่มีให้ติเลยทีนี้ อ่ะโอเคใช้ได้ แล้วเราก็จะขยับรถไปปั่นสีเนาะเคาะนิดหน่อย ปั่นสีเอา
อันนี้เราแต่งเอาก็ได้
อันไหน
ตัวนี้
บอเนี่ยให้ตัวนี้มันชนเนี่ยไอตัวสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย
ตัวนี้ มันคลิปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยให้มันชนตัวนี้มันก็กรึบของมันแล้ว
ครับ
กรึบแล้วช่างสีโอเคแล้วครับ ได้แล้วครับผม นี่แล้วประตูแล้วไอ อันนี่มันก็มาของมันอัตโนมัติเลยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าถอยโจ๊กออกหรือตอกสันอย่างว่าหน่อยนึง
ใช่ตอกสันหน่อยหนึ่งแล้วข้างบนมันก็วิ่งเข้าของมันแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าได้ทรงแล้ว โอ้ถ้า FC ไม่บอกมานี่ ไม่ได้แน่นอน
แล้วก็ได้ความรู้
แต่ ขนาดนี้เราก็ยกขึ้นยกลงกัน
ครับ นี่แหละที่เขาว่ายังไงงานสอนเฮาแม่น
นั่นแหละงานเขาจะสอนเราเอง นี่เนี่ยแล้วเรามาดูฝั่งนี้เนี่ยช่างสิงห์เนี่ย
ยังไม่เก่งหรอกแต่อยาก
นี่ ช่างสิงห์เนี่ย
ให้ ได้ความรู้เก่งกว่านี้
เห็นไหม เนี่ย
ครับเนี่ย
แต่ เนี่ย เห็นไหม
ครับ
อันนี้มันนูต่ำหน่อยหนึ่ง
แม่นของเฮาก็ตามมือกันฟังหมด
นั่นแหละ
แต่ว่าร่องเฮาห่างโพด
ล่องมันห่างช่างสิงห์ดึงเตลิดนิดหน่อย ได้แล้วครับผม ยกขึ้นยกลงกว่าจะได้ครับ ยกลงลงแล้วก็ดึง ดึง ดึงไม่ได้ก็ เอาประตูลง เอาประตูลง เอาประตูลงมาก็ดึง ดึง เราดึงแรงกลัวมันเตลิด
แต่ไกลตะกี้ร่องหม้องนี้บ่งามเด้ฟังพุ่นร่องบ่งามเด้แต่อันนี้ร่องงาม
ใช่ ใช่ใช่ใช่พอนี่มาปุ๊บมันสนิททั้งบนเลยนะใช่ไหมเสมอเลยร่องงามเลยอ่ะ
ร่องงาม แต่ว่าตัวนี้สิแต่งแน่น้อยนึงแต่งอีกอยู่
แล้ว อันนี้ก็
นี่ต้องแต่ง
อ่ะนิดหน่อย
แต่ก็ถือบ่ถือน่าเกลียด
ฮะไม่น่าเกลียดครับพอดีเลยครับเนี่
แม่น
ยสวยเลยทีนี้อันนี้ก็สวยเลยเนี่ย
ครับมันต้องแต่งอีก
ตรงเนี้ยสวย โอเคได้แล้ว
ครับ
อ่ะทีนี้ประตูไว้ก็ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ไว้อย่างนี้แล้วบ่ถอดแล้ว
ไว้เคาะ แล้วก็ดึงปิดดู
ครับแม่นเพราะตัวนี้แล้วก็ลองก่อนปิดครับ
อืม ผมเหนื่อยแล้วนะไม่ต้องยกลงแล้วนะ เหนื่อย
ผมก็เมื่อยคือกัน
ยกขึ้นยกลงทั้งวันเลยวันเนี้ย
ผมก็เบียคือกันนี่เห็นบ่แล้วเมื่อกี้นี่
อันข้างล่างสนิทแล้วเนาะอันข้างล่างนั่นนะ
ล่างมันบ่ปานใดครับบ่ทันได้ปานใด
ไหนไหน
ถ้าตัวนี้เข้า
สนิทแล้ว สนิทแล้ว
นี่มันตัวนี้เข้า
มันติดลูกยางมันติดแค่ตัวนี้แหละเนี่ยเคาะตัวนี้ได้ก็ได้แล้ว
ครับแม่น ถ้าตัวนี้เข้าพวกนี้ก็เข้าหมด เนาะแม่นบ่
ยกขึ้นยกลงจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยที่ไม่มีอะไรติดขัด
ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
โอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความเหนื่อยอยู่ที่นั่นเลย จากที่เรายกใส่แล้วประตูมันตก
พยายาม
แล้วก็มี FC คอมเมนต์มาบอกว่าให้ดึงข้างบนพอเราดึงข้างบนปั๊บดึงปุ๊บได้เลย ได้ทรงของมันเลย แจ๋วจริงๆ แจ๋ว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 
เมื่อยทั้งกายทั้งใจ
ไอ้ช่างสิงห์เกือบจะไม่มาทำงานแล้ว ดึงไม่ได้สักที <laughs>
เมื่อยทั้งกายทั้งใจคือว่าเลยเนาะ
โอ้โอ
ไปนอนคิดอยู่แม่งเฮ็ดจังได๋วะ
้ ตายแล้วเราจะทำยังไง เราจะทำยังไง
กรีดยางไปคิดไปกันนี่กรีดยางไปคิดไปในมื้อนี้สิได้บ่เนาะเขาสิจมอยู่บ่เนาะ
โอ้ย
แต่บ่แม่นดอกเกรงใจเจ้าของรถเพิ่นคือกันย้านเพิ่นจม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่โอ้สวยงามครับมันก็ไม่ห่างหรอกพอดีแล้ว พอดีแล้ว
ผมบ่ได้ปูห้อยบุงห้อยบุบมากก็สิพอดีกันแหละ balance กันแล้วครับ
นั่นแหละ พอดีพอดีแจ๋วสวยงาม สวยแล้วครับโอเค FC
เดี๋ยวเอาแก๊สมาปะพี่เด่น
ไหน
พี่เดียว พูด
ก็เอามาเครื่องมือ
ข้างพุ่น มันบ่ทันได้เฮ็ดสีง่ายแล้วลงปะก่อน ปะอีก
ก็นั่นแล้ว
นี่ก็ไป
เจ้าก็ไล่เคาะไล่หาไป
ครับว่าแต่ตัวนี้ได้มันง่ายแล้ว
ให้แต่ให้ไอ้ประตูมันได้แล้วคือเราสบายใจแล้วตอนนี้
ครับแม่น
ไม่คิดหนักแล้ว
แม่น
ทีนี้ก็ ไล่เคาะไล่หา
ไม่ยากคือหยัง แต่ก็ว่าถือเป็นความรู้เลยตอนนี้
ฮะ
ถ้าว่าประตูมันเอียงมาที่เฮาดึงไปพุ่นมันก็จะขึ้นมาพี่ถ้าว่าประตูเฮา ไปหยัง คันจังซี่เฮาก็ดึงทางดาก
ดึงข้างล่าง
มันก็มาจังซี่ดึงให้มัน
แต่
โอเค
ถ้าประตูมันงัดขึ้นเราดึงข้างล่างแต่ถ้าประตูมันตกลงเราดึงข้างบน
ครับ แม่น ครับอันนี้ผมไปดึงมาดึงมาจังซี่มันบ่แม่น
ดึงไปดึงมาเนาะ
มันก็เลยเป็น
ดึงแต่ข้างล่าง แต่วันนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ
ครับมัน
ช่างสิงห์บอกว่า
ว่าไงมันก็สิ
ได้ความรู้
แม่นได้ความรู้ เป็นบทเรียนผมนำ
ได้ความรู้อีก ได้ความรู้อีกนิดหน่อย
เจอขั้นหน้า เขาก็จะได้รู้ว่ามันจังซี่จังซี่เราต้องดึงจังซี่จังซี่ ผู้ใดว่าสิว่าผมจั่งใดก็ช่างผมถือว่าผมได้ความรู้
คันเราดึง
เนาะ
จนห่างเนาะดึงเอ๊ะ
ถือว่าเราได้ความรู้
ช่างสิงห์เราดึงจนห่างไงตัวนี้เนาะห่างไหม
ครับ
ห่างหน่อยเดียวเนาะ ว่ามันไม่ได้มันจำเป็นต้องดึงใช่ไหม เนี่ยไอเนี่ย
โอ้ตัวนี้ ครับ
ขนาดของผมก็ห่าง ไอฮีโน่ผมอ่ะ
ครับ
ฮีโน่ผมก็ห่างแบบนี้แหละ
แต่ผมก็ถือว่ามันห่างมันก็ดีอะ แต่คิดมากก็บ่ดี
ฮีโน่ผมห่างแบบนี้แหละ
เนี่ย
เออทางขวา
แม่น
แล้วก็ไม่นั่นด้วยไม่สนิทด้วย
รถมันเสียศูนย์มันแต่ว่ามันได้นั่นมากมันก็เป็นที่
เออ นั่นแหละคือเขาก็ดึงหาแค่ใส่ประตูได้ก็
อันนี้เพิ่นก็สิบ่แม่นส้นไม้รอบนึงคือกันบ่หรือปู
นั่นแล้ว
เพิ่นปามาคือกัน
แปลว่ารถเขาปะมาแล้วเขาทำมาแล้วเราก็ดึงหามันก็นั่นไป
รถเพิ่นก็สิ มา แต่ว่าส่วนหลายเด้อรถมันชนหรือมันต่ำเลย
เอา
มันสิต่ำแต่หม้องเก่าๆดิ
รับคลิปนี้นั่นแหละ
ลองสังเกตมั้งเด้อ
<laughs> รับคลิปนี้ bye bye ครับผมก็ประตูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขยับรถไหม
ครับขอบคุณครับ
ขยับไหม
ครับขยับ
ขยับเนาะ
เพราะว่าเขาบ่ได้ดึงนั่นล่ะ
ไม่ได้ดึงแล้วเนาะ
ตัวเฮานั่น แม่นครับ
ขยับรถครับ